สวัสดีทุกคนตอนนี้ Anano จะมานอนแคมปิ้งอยู่ที่ป่านะ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วประมาณ
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนแล้ว เรากำลังจะเข้าในไปในป่า ไม่รู้ว่าจะมีผีไหมทุกคนไปกันเลย ตามล่าหาผี
อย่าจัก อย่าอย่า มันเอิ้นฮัลโหลขนลุก
วันนี้อ่ะ snow ไม่ตกทุกคน แต่ว่าทางพื้นก็จะเป็นแบบ อ่า เป็นน้ำแข็งหมดเลย ไม่รู้ว่าเราจะเอาตัวรอดได้ไหม เราก็เอาแคมปิ้งมาแล้วก็ถุงนอน ไม่รู้ว่าเราจะแข็งตายไหมอ่ะ ไปกันเลย เราจะหากากไม้เพื่อที่จะมาเป็น
เชื้อเพลิง
เชื้อเพลิงในการต่อไฟนะทุกคน
สำคัญสุดกาแฟอยู่ไส
กาแฟอยู่ใส่เอา
มีอยู่
เรื่องไหนมีกาแฟ
กาแฟอยู่ใส่
ก็สิถือมือบ่ได้กลับบ่ได้ดังนี้
หากินข้าวได้เลยน่ะ
ขี้โม่แห้งผ้ากูมาตีนเปียกบักฮา
อืม มันจะติดไหม
ติด
โอ้
ต้องขยำต้องขยำ
แท้วะ
โอ้ย แต่นอนแถวไอ้
เออ
นอนกอดกองไฟวะขึ้น
โมเมน
ขอจังหน่อย ขอหนุ่มน้าหนุ่มน้ากองไฟได้ไหม
เออ
อุ้ยดูดูไฟสีเขียว
ไฟสีเขียว
รออะไร มาโดนอันนี้ไง
Jingle bell jingle bell เลยแหละ
เอากระดาษใส่อีกฮัทเอากระดาษใส่อีก
ตอนนี้เราจะตัดไม้นะทุกคน เพราะว่าเราหาไม้ที่แบบมันตายได้แล้ว ไม้ที่ไม่มีชีวิต
เอาแต่กากก่อนนะสักไม่ต้องตัดก็ได้เพื่อน
โอ้
แกะกากก่อนแกะกากก่อน ไม่ไม่ใช่เอามันพอไง ไม้มันยังไม่ตายเลย
ตายแล้ว
ตายเหี้ยแล้วมึงดูอันเล็กๆดิ
เออมันยังซุ่มน้ำอยู่ กูว่าติดแล้ว มาแล้วนี่มาแล้ว
ยังไม่ตาย
ตายแล้ว น้ำมันเข้า
อืม
ไปมันด้วย ไปไหนไปไหน
เหนื่อยก็ดีก็โดดถีบอ่ะ ได้ละ
อ๋อ อ๋อโอเค โอเคตาย ลาบหัด มันแน่ว่ะเสียง
ไอ้
เบิ่งหัด ขวัญไม่มีคุณภาพ
ยังไง
อะไรมัน ใช่ปะเท่เท่ปะ
เฮ้ยยังบ่สุก
ตอนนี้เราก็กินข้าวเล็กๆน้อยๆแซ่บบ่แซ่บบ่
แสบแห้ง อุ้ยอันนี้
ทุกคนเนาะตอนนี้เฮากะ
บอก
กำลังสิกลับบ้าน ความรู้สึกของเฮาก็คือ มันหนาวเกินไปเนาะเฮาอยู่บ่ได้ทุกคน
มันเงียบเนอะตรงๆนี้
<coughs> ลบห้าองศาพุ่น ตอนนี้คือเขากำลังย่างตีนอยู่นะทุกคนเออก็คืออากาศบอกเลยว่าโคตรอยู่ยาก อ่าฤดูหนาวในนอร์เวย์อาโนก็ลองมาใช้ชีวิตอยู่กลางป่าเนาะมันก็ ยากทุกคนละไม้นี่นะกว่ามันสิติด เพราะว่ามันมันเปียกอืม
ตอนนี้หกโมงเช้าแล้ว
ตอนนี้ก็คือหกโมงเช้าแล้วเรากำลังสิกลับบ้านมันอยู่บ่ได้แบบ มัน มันอากาศแบบว่า เย็นเกินไปเย็นจนสุดปอด
ดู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 บรรยากาศมันจะแจ้งแล้วเนี่ย
เออ อยู่ข้างนอกก็ยังแบบ feel คล้ายๆ คืออ่าตะเวนแจ้งถ้าบ้านเฮาอะนะอืมแต่ว่าเฮาก็ได้กินเมนูปิ้งปูไปแล้วทุกคนก็นี่แหละปิ้งกินเรียบร้อย
ปิ้งปูปิ้งปลา
แล้วก็ตำมะม่วง
ยำมะม่วง
แล้วก็
เสียงเสียงเสียง
เนาะอ่ะอันนี้น้ำหวานเออน้ำหวานนี่เนาะทุกคน
อย่าอย่า
น้ำหวานทำให้ตากล้องเซ
อืม
หวานเจี๊ยบ
อันนี้ก็ อาโนก อาโนกะกำลังซิเดินทางกลับบ้าน
อันนี้ Anano หรือโจโฉ
โจโซเนาะอืมกำลังตอนนี้โจโซก็คือกำลังจะกลับบ้านนะครับท่านผู้ชมเราไม่สามารถที่จะนอนในกลางป่าอเมซอนนี้ได้
เออ
เนื่องจากว่า
อาเมซอนหรือเปล่า
เสือโคร่งจะมาขยบเอาหน้าเราแล้วก็จะเสียชีวิตในกลางป่านะทุกคน เราก็
แมวเป่าหรือเปล่าฮะ
กำลังจะเดินทางไปอีกป่าอเมซอนแห่งหนึ่ง เออ
อเมซอนไม่ใช่อเมซอน
อเมซอนเออ โอเคครับเพื่อน เออ
<laughs> หวานเจี๊ยบโมเยล
โอเคนะครับ ท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ ฝากกดใจให้ด้วยนะครับ